เขาออนท่านผู้ชมเขาออน
เอาเข้าออนเลยวะ
เขาออนดอลลาร์
ครับผมเป็นยังไงแนวมีหลายสำนักว่าเขา
โอ้ย ถ้าออกศูนย์ซีซีท่านผู้ชม งวดนี้ก็ถือว่า แต่ละเซียน
โอ้จะออกสี่ศูนย์เนาะ
ถ้าออกสี่ศูนย์น่ะคืออยู่
แมน เขาหลายอยู่
อ่า
นะครับ อันนี้สิตามกันต่อเลยเป็นบอก
โอ้ เอาไปครับ
เลขข้อช่างคมเนาะ
ไปหาพอช่างคมต่อท่านผู้ชม นะครับภาพรับชมงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า เอาน้ำมาสาดเอาน้ำมาเป่าก็จะฟื้นบ่เนาะ อ่า สวัสดีครับพ่อสร้างเอามานั่งทั้งพี่พ่อสร้างมานั่งทั้งพี่
ครับผม ครับผม
เออมานั่งทั้งพี่บ้านอยู่บ้านเจลอตเตอรี่นี่ละ
ก็มานั่งพี่มาสร้างมานั่งพี่
พอสร้างกับเขาอ่อนขาอ่อนกันแล้วค่ะ
เออ พ่อสร้างกับเขาออนมานั่งพี่
เออ
เออ
เดินไม่ไหวแล้วพอสร้าง
อืม
ไหว
เอา
อีแต่คนสลบ
นั่งทั้งพี่
หลุดน้ำกัน
เออ
หงเหิม
พอพอสร้างกับสลบพอพอสร้าง
ต่องวดเลย
อืม
สู้สู้
พอช่างคมสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ผมสวัสดีครับ
ผม
ะ
มาดามสวัสดีครับ
สามสวัสดีจ้า
ครับผม
บอมีแห้งเลยท่านผู้ชมบ่นี่บอมีแห้งเลย
เอา ศูนย์สี่สี่มัน
เออ
แมน
คือตองดูแถมมันคือ
กระจังว่า
อ่ะมันคือเบิ่นดูแถมสนอก
จุดทูบ
พี่ดอลลาร์ถ้าออกศูนย์สี่เนี่ยโอ้ย
อ๋อหลาย
ได้
บ่อยาก
สำนักเนาะ
เฮ
เว้าเลย
ได้เฮเนาะ
เออ
แมนค่ะ
องสั่งสองสามบ่
ของ
เบิ่นอีกแล้ว
สองกับสามมาด้วยกันของพ่อช่าง
ของ
โอ้ยเนาะ
บ่าวเฒ่าเขาอ่อนเลยท่านผู้ชมนี่
ของพระจังคมนะ
เราอ่อน
จากอ่อนบ่
ครับ
ของพ่อ
เออนี่เด้
อ่อนเบา
สร้าง
สองสาม
เถาเว้าคลิปผิดเว้าคลิปถูกอยู่
อืม
สามหกสามเก้า
อ่ะท่านผู้ชม
อีแล้ว
นะครับ อ่า
ใส่เลขฝันผมแล้ว
นะครับผม
อืม
อืม
ของพระจังคม
มากแต่เล็กวิ่ง
ครับผม
วิ่งมาทั้งสองตัวเลย
สองกับสามกอดข้อ
ค่ะ
ครับผม
กันมา
กอดข้อกันเข่าลางครับ
เออ บ่าวเฒ่าก็จุดทูบได้อยู่สามหนึ่งสอง
ครับผม
นั่นหนังบอก
เอาลอตเตอรี่เอาแต่สามหนึ่งพอสั่ง
อ๋อครับ
สามสองเบาไหมเป็นยังไง
อ่า
เออเนาะ
แต่ว่ามักคักเพราะว่า ปูเจ็ดสองคนย้ำมาคักไหมคนว่าหนึ่งสามสามหนึ่ง
ครับผม
มาตรงกับเลขทูบกันนำเอาคักๆลอตเตอรี่ก็เอา
บ่มีแห้งว่าจะถือกล่อง
อืมอ่า
มือออนเลยหมอแม่หมู
เมียแห้งเมียมืออ่อนเลยคันคันศูนย์สี่สี่ศูนย์จะได้แห้งอยู่
ก็เอาแนว หลักมาใส่ตัว
เออ
อืม
ฮะ
เอาหลัก เสียบปั๊บเลย
มาเท่ากันจนสั้นพุ่นละครับ
จ้ะ
สี่สี่หมดก่อนศูนย์ศูนย์
เมื่อย เมื่อยได้ท่านผู้ชมเมื่อย
ว่าถ้าออกซีซีจะใครจะถือเนาะ
บ่มีแห้ง
ครับ
แต่ละเซียนตลาดจาน
เออ
จักงวดละเว้าเท่าแต่สองงวดละบ่
บ่มีเลยซีซี ค่ะ
เอานะครับสู่กันต่อ
เป็นลม
มันกระเบินคักเบินแน่พุ่นเนาะ
อ่ะสู่กันต่อให้พ่อสร้างเขียนให้
แม่นอยู่
ครับผมมันเบินคักโพด
อืม
ว่าหันกับศูนย์ศูนย์เนาะ
เพราะว่าถ้าออกซีซีกับทุกเซียนทุกอาจารย์แล้วเนาะ
ครับ ครับอาจารย์ออกสี่ศูนย์
อืม ซีศูนย์คืออยู่
ครับจังสึกเรียนทุกอาจารย์
สี่สี่
สามสองนี่สามสองนี่ก็บ่ปานใดเด้
สามสองกับมีอยู่บางสำนัก
บางสำนักอืมเอา
ครับผม
พอสร้างคมคือเซลล์แล้วเนาะบัดนี้ตัวหนังสือ
อ่า
อ้าวธรรมดาแล้ว
สั่นแล้ว
อืม
มันแส
ปล่อยต่องวดเลยนะครับ
อ่า
เสี่ยวก็สร้างมัน
ไม่ต้องรอ
อืม
เออ ปล่อยต่องวด
ไปตองหวดเลยนะพอสั่ง
เอ๊ะ
เออ
สามตัวบ่ท่านใดเด้อครับ
สองตัวก้อนบ่
ครับผมสามตัวเอาคลิปหน้า
เอา ออกปุ๊บปล่อยปั๊บนับเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนของแท้
อ่านะครับผม
พอต้องรอพอสร้างเพิ่นว่า
ครับ
พอดีพอสร้างเพิ่นมาเฮ็ดหัวให้ท่านผู้ชม อืม พอสร้างก็กำลังจะกลับละเลยว่าเดี๋ยวอยู่ก่อน
สั่นยังบ่
จังใดก็
เออ
เศร้าอยู่เด้
เอาให้ตองงวดเลยแม่นวะ
เน้นสี่
สั่นยังบ่เศร้าอยู่เด้พี่ดอน
เอา
ยังสั่นอยู่แม่นวะ
สามกับสี่อีกบ่บาทนี่พอสร้าง
ครับผม
อืมอ่า
โอ้เน้นให้ตองวดเลย
เอาจับขึ้นสร้างจับขึ้นไปทั้งพุ่นพอสร้างเออ
ยกยกเออ
อ่าให้พระช่างจับให้นะครับผม
เอายกขึ้นนะพอสร้างเออ
ครับ
เออนี่ละ สู่คือเก่าพอสร้างเพิ่นว่า
ครับผม
ของแท้ไม่ต้องรอ
อืม
ครับ
บ่ปล่อยกับบ่ได้ญาติเอฟ
เอา
ซีถามหา
บอก เอฟ ซี ให้ฟังหน่อยพอสั่ง
ไอ้วิ่งสามกับสี่ครับผม
ครับ
เลขติดก็มีไอ้ แปดเก้าศูนย์
ครับ
ผมเน้นที่หลักศูนย์
ครับ
เพราะว่าผมชอบศูนย์ไอ้มือสีมานี่งวดสีมา
งวดสีมาเนี่ย
ครับผม
ครับผม
งวดสิบหก
ครับผม
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
ครับ
จับจองลอตเตอรี่สองคู่
สั่งลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
โอ้จองไว้จองงวดเลยบ่พ่อ
เหมือน
อืม
จองไว้แต่เดียวนี่ละ
ครับโอ้
อ่า
เปอร์เซ็นต์เต็มหลาย
โห ครับผม
สามศูนย์กับสี่ศูนย์เนี่ย
ครับผม
เออ
อ่า
อืมสามกับสี่มาอีก
ครับผม จับคู่ก็สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
ครับ อืม อืม
ครับผม ไอ เพราะว่าถ้าผมตีเอาหลักอื่นมาลงมันก็บ่ได้
ครับ
ผมต้องลงเป็นเลี่ยงไป
อืม
อืม
หกคู่หกชุดคือเก่านะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม
นะครับผม
อ่า
เน้นคักๆคือสามศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
หาจอง
ครับผม
ลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
โอ้ยนะครับหมด หมดเมื่อกี้ก็ถึงแต่รางวัลที่หก <laughs> เออเอามีเขามีหลุดนะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
อ่า
คือกันละ
จะเป็นจังไหนของสร้าง
ครับ
ว่าช้ากันละว่าที่หกคือกัน
อ่าหลุด หลุดมาสองงวดจับคู่ของพอสร้างเนาะแต่ว่าเลขเลขเลขเด่นเลขวิ่งยังท่านได้หลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับ
นะครับงวดที่ผ่านมาศูนย์กับมาศูนย์ศูนย์
ครับ
อ่า เขามาสามงวดติด เลขจับคู่มาหลุดสองงวด
ครับ
อืมแต่ว่าเลขเลขเด่นเลขวิ่ง ยังท่านได้หลุดท่านผู้ชมเลขวิ่งเลขเด่นอ่า
บ่เป็นหยังตามกันตัวคือเก่านะครับ เอฟ ซีครับผม
อ่า
ครับผม
วิ่งสามกับสี่
ครับ
นะครับ สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์
อ่า
โอ้เน้นให้คักๆสามศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับผม
อืม
แต่ผมมักตัวกลับมันเลย
มักศูนย์สามบ่
ครับศูนย์สามกับศูนย์สี่
ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สามกับศูนย์สี่
ครับผม
อืม
ถ้าที่เป็นจังสี่วะ
ครับอืม
เพื่อที่เก้าศูนย์สามผมเลยบุ
เลขไอเลขไอ ของเพื่อนของเพื่อนมาดามกับมาตราสามเนาะมาดามเนาะ
น่าจะสาม
เลขฟันมาดามทะเบียนรถกับสาม
ครับผม
สามฟันว่าน่ะไหม
สามสี่
แบกทานขึ้นรถ
อืม
ก็บ่ได้ขึ้นแล้วสามสี่
อืม
ครับ
รถก็บ่ได้รถแล้วสามสอง
เออ เออ
สามสามเนาะ
เออเออถ้ารถมันก็เป็นสามสาม
นี่ครับผม
เออมันเป็นสามสาม
เพราะว่าไอ้มาดามฝันสามสี่
บรรยากาศ หลังเลขออกพอจะคมปล่อยตองหวัด
สามสี่
อืม
เลย
พอ
นะครับผม
ครับผม
พอสร้างคนก็เป็นสี่เหลี่ยมๆมันนี่ก็ได้
ฝันว่า
อ่ะ เหลี่ยมตัว ตากแดดเนี่ย
พอสร้างมาลุนมาลุนไอ้มาลุนแล้วมาลุนรางวัลนำมื้อนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
มาลุ้นเลขนำ
เออ
ลุยเลย อ่า ลุยเลยนะพอสร้างเนาะ
ครับผมอาจจะแมน
ทั้ง
ธรรมดาจะได้เฮอยู่เด้บ่สามตัวท้าย
เออ
บ่ทั้งตากแดดทั้งสั่นมา
กะ อ่า มันฮ้อนว่าสั่นพอสร้างว่าหลบแดดพอดี
ปกติพอสร้างรุ่นเองนี่เพิ่นสิเฮอยู่หุ่นแมันบ่
มา เออ
แม่นค่ะ
เออ
โอ
พอ้ดีเพิ่นมา
มื้อนี้เพิ่นมา
มาวัดหัว
นี่เพิ่นลดพอดีมาลุ้นนำว่าซั่นโอ้ยดีใจว่าพอสร้างมาว่าซั่นแฮ
มาวัดหัวแล้วแดดฮ้อน อืม
แต่ผม
งสั่นแฮงกว่าเก่า
อืม
แต่ผมเห็นหัวเลขสามผมกับเลขหัวเลขสองผมก็ว่าสามเก้าลัดแล้ว
โอ้เนาะพอสร้างมาเห็นสามแล้วสั่นสามหยัง
เออ
สามเก้าก็บ่เนาะพอสร้างเนาะ
เออ
เมียนอยู่
อืม
คันออกสามเก้าในได้เฮทั่วประเทศผมเลย
โอ้แมน
แม่นค่ะ
นะครับผม
อืม
บ่ว่าแต่สามเก้าบ่ว่าแต่สี่ศูนย์พี่ดอลลาร์ได้เฮ
ท่านผู้ชม
แมน
ทั้งประเทศเลย
อื
เออ
ม
อันนี้มาศูนย์สี่สี่บัดนี้โอ้ยเนาะ
ครับผม อ่า
จะเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยพอสร้างนี่ชุดนี่
บ่เปลี่ยนครับ
รอดแต่ชุดสามตัว
ครับผมสามตัวได้คลิปหนา
อืม ครับเอานะครับพอดีพอสร้างเพิ่นกำลังจะกลับก็เลยว่าพอสร้างอยู่ก่อน
เดี๋ยวผมไป ครับผม
ลงให้ได้เลยบอเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวคำนวณให้เลยว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับผม
คำนวณให้เลย บ่แน่เด้เพิ่นกลับไปขึ้นนี่
เพิ่นอาจจะฝัน
บ่แล้วหาเพิ่นว่าเอ้า
ฮะ
คำนวณให้จังไหนเนาะเดี๋ยว
เมื่อบ่
บ่ผิดแม่นบ่
บ่ผิด
อ่า
อ่า
มั่นใจแล้ว
ครับผม
อ่ามั่นใจแล้วท่านผู้ชม
เพราะว่า
นะนะครับ
บ่ได้ฟ้าวปานใด
บ่ได้ฟ้าวปานใดบ่
ครับผม
อืม คือว่าสูตรมีอยู่แล้วลงให้ได้เลย
ครับผม
เสี้ยนของแท้ท่านผู้ชมนะครับผม
อืม
โอ้ยมาตานี่แหม งวด
เน้นถือกอยู่
งวดที่แล้วเนาะพอสั่งเนาะ
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมสามสองมานำกัน อืม
สลบทุก
นี่เน้นสามพร้อมเด้ สามสองมานำกันเลยเลขวิ่งเลขวิ่งพอสร้างเน้นคักๆกับสามเก้า มันเพิ่นเป็นจังซี่อยู่ผันหัวผันขีดมาเนี่ยเนาะ
ครับผม
เป็นสามสอง
เล่าวมือแรงกับสุดนี่แหละครับเล่าวมือแรง
อืม
ลาวมาแรกกับชุดนี้บอกว่า
ครับผม
หนึ่งสี่กับสามสี่เก้านี่เตี้ย
ครับผม
ครับ
อืม เอา
อืม
ท่านผู้ชมนี่
แคปหน้าจอเลยนะครับ
อ่า
ครับผม
นะครับผม
จะได้เป่าน้ำละพอสร้างบ่าวเทาเออ อืมนะครับ สามกับสี่ อ่า
นายนายนาย
ครับผม
พอสร้างบอกสามกับสี่งวดนี่
ครับ
อืม
ฝากเสื้อนะนั่นเนี่ย
เอานี่ครับ สาม
ถ้าจะเอาก็ต้องโอน
สามกับสี่
ครับ
สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับพ่อช่างคม มักมักตกครับ
มักโตกลับ
เอารถเจมาเจแล้ว ออกไปส่งของลูกค้า อ่า อืมเอาพอสร้างจับให้ผมนะ อ่า
แปดสิบเก้าบาท ลังนกเหรอ
ถ้ามักนี่มักสามศูนย์
ลังนกเหรอ
ครับ
เน้นสามศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับผมมักหลักศูนย์
มักหลักศูนย์
ครับ
มีแต่แบ่งใหญ่ๆมากบ่
อืม
สามกับสี่นี่มักน้ำกันเลย
ครับ สามกับสี่มัก
ครับ
จะประมาณน้ำกันนี่บอกพอสั่ง
มากับมาตัวเพราะว่าผมบ่จับใส่น้ำกันอยู่แล้ว
บ่จับใส่น้ำกัน
ครับทุกงวด
อ่า
<laughs> เลขวิ่งผมสิบ่เอาใส่น้ำกันทุกงวด้
เออ โอ
นะ
ถัดมาน้ำกันเนาะ
ครับแล้วแต่เอฟ
อืม
ซี มันสิจับใส่กันเอาเอง
อ่า
ครับ
ท่านผู้ชม เอาเอาให้เจเอาเจเข้ามาเจ
วันวัน ไปเลยจ้ะไปเลยถอยวันถอยหลังกัน
เพราะว่า
เจเพิ่นถอยรถเข้ามาท่านผู้ชม โอ้
อืม
อ่า บ่าวเท่ากัน หมดแห้งท่านผู้ชม
อืม
เออ อุตส่าห์พอสร้างมาลุ่นน้ำมือนี้ว่าจะพอสร้างจะได้ฟ้อนแน่
อ่า
เออนั่งเงากันสุกคนนะพอสร้าง
ครับผม
เอาไหมนะครับท่านผู้ชมเอาไหมเด้อนะครับผมนี่ครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ไปยิบให้ไปสั่งลอตเตอรี่ตัวใดไว้พอสร้าง
สามศูนย์กับสี่ศูนย์นี่ครับผม
สามศูนย์ กับ สี่สิบ
ครับผม
แต่ว่าพอสร้างมักตัวกลับ
ตัวกลับมัน
มักตัว ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่
ครับผม
เงินเหนือหวนในบ่บันได
เออ เอานะครับแคปหน้าจอ
หวนแล้ว
นะครับพอสร้างประเด็นให้สามกับสี่
ครับผม
นะครับสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์
ครับ
ซื้อหมูมาลาบเอง
เอา
ไปตลาดใส่มาบัดนี้
นะครับ
อันแม่ตลาดเหนือ
ขอบคุณพอสร้าง พอสร้างเพิ่นกำลังจะกลับมื้อนก็จะมาเฮ็ดเล่นมาพอสร้าง
ครับผม
โอ้ได้ยังไม่กินเจ
เจ๊จะลาบหมูค่ะ
โอ้ยผมอาจจะได้จำปลาแดก
ไม่ไม่ไม่อยู่กับเจไม่ต้องกลัว แต่สิอ้วนไปนะอันนี้ให้เจ้าฝาก
เออ ไม่ได้จำปลาแดกได้พอสั่งอืม
เจ้าฝากมาให้ดวงให้เจ้า
เออเจเราได้หมูมาลาบ
ครับผม
อืม เอา
แล้วก็แอดมินหมดฝากอันนี้ให้
อืม
อันนี้
เอาขอบคุณ
ต้มเส้นเหรอ
ขอบคุณพอสั่งอีกรอบเนาะพอสั่งเนาะ
ไอ้หมู
ครับผม
อ่าสามตัวยังท่านได้ได้
ครับย่างครับ
เอาท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะครับผมแอดมินมาเถาสวัสดีครับสวัสดีครับพอสั่ง